สวัสดีครับ อี พี นี้ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ วี Learn นะครับ ที่ได้ส่งหนังสือหมวก หก ใบคิด หก แบบ Six Thinking Hats มาให้อ่านกันนะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนึ่งในหนังสือคลาสสิกที่มีชื่อเสียงมากเล่มหนึ่งในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้สำนักพิมพ์ วี Learn ได้นำมาปรับปรุงใหม่ให้อ่านแล้วก็เข้าใจง่ายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ลองฟังสรุปของหนังสือเล่มนี้จาก อี พี นี้เพื่อเป็นแนวทางดูก่อนนะครับ และถ้าสนใจก็สามารถที่จะไปหาเล่มเต็มมาอ่านกันได้นะครับ ทั้งในช่องทางออนไลน์แล้วก็ในร้านหนังสือทั่วไป คุณผู้ฟังท่านใดที่ฟัง อี พี นี้แล้วชอบหรือว่าคิดว่ามีประโยชน์ แล้วก็อยากที่จะอ่านสคริปต์ของคลิปนี้ในรูปแบบของไฟล์ PDF ซึ่งสำหรับบางท่านการอ่านจะทำให้เข้าใจเนื้อหาได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งความต้องการรับไปอ่านได้ฟรีนะครับ หรือว่าจะรับสคริปต์ของ อี พี อื่นๆ ซึ่งมีอยู่มากมายหลายร้อย อี พี ของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้นะครับ ก็สามารถที่จะฟังรายละเอียดได้จากช่วงจบสุดท้ายของคลิปนี้ หรือว่าดูวิธีรับไฟล์ PDF ในคำอธิบายคลิปด้านล่างได้เลยนะครับ สิ่งที่คุณจะได้จาก อี พี นี้นะครับ คือการเรียนรู้การใช้ความคิดแบบมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ คนทั่วไปจำนวนมากจะรู้สึกว่าความคิดของเรานั้นมักจะสับสนอยู่เสมอ บ่อยครั้งที่ความคิดเข้ามาหาเราโดยที่ไม่มีสัญญาณเตือน หรือว่าไม่มีเหตุผลใดๆรองรับเลย เรามีอารมณ์ผสมกับความคิด ความทรงจำ แล้วก็ความหวังในอนาคต ทำให้เกิดเป็นเครือข่ายโยงใยที่วุ่นวายสับสน ซึ่งบางครั้งมันพันกันจนทำให้ยากต่อการคิดให้ชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราต้องตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญหรือว่าไม่สำคัญนะครับ แต่เนื่องจากการคิดมันเป็นทักษะความสามารถเช่นเดียวกับทักษะอื่นๆ ข่าวดีก็คือสิ่งที่เป็นทักษะนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามมันสามารถฝึกฝนได้ เราจึงสามารถทำอย่างจริงจังเพื่อที่จะปรับปรุงทักษะและความสามารถในการคิดของเราได้นะครับ หนังสือเล่มนี้นำเสนอระบบที่สมบูรณ์และก็เชื่อถือได้สำหรับการคิดแล้วก็ตัดสินใจที่ดีขึ้น ด้วยการบอกวิธีคลี่คลายความคิดที่ซับซ้อน ซึ่งคอยขัดขวางความคิดที่ดีและถูกต้องของเรานะครับ วิธี Six Hat หรือว่าหมวกหกใบ มุ่งหวังที่จะแบ่งประเภทของความคิดที่แตกต่างกันออกไป ในลักษณะที่จะช่วยให้แต่ละคนมีเวลาที่เหมาะสม โดยไม่ปล่อยให้มันรบกวน และก็ไม่ปล่อยให้มันทำให้กระบวนการคิดของคุณนั้นอ่อนประสิทธิภาพลงนะครับ ตัวอย่างที่คุณจะได้เรียนรู้จากสรุปหนังสือเล่มนี้นะครับ อย่างเช่น เมื่อไหร่คือเวลาที่ดีที่สุดที่จะระบายอารมณ์ของคุณ เหตุใดการหลีกเลี่ยงการรับประทานลูกเบอร์รี่ผิดจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ วิธีที่บริษัทหนึ่งแก้ไขปัญหาที่ทำให้ต้องเสียเงิน หนึ่งแสน ดอลลาร์ต่อวันในเวลาเพียง สิบสอง นาที แนวคิดหลักที่หนึ่ง หมวกทั้งหกในหนังสือเล่มนี้เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรามีแนวคิดใหม่และปรับปรุงการคิด อุปสรรคสำคัญในการคิดให้ชัดเจนคืออะไร คำตอบก็คือความสับสน เมื่อเราประมวลผลข้อมูล เราจะเผชิญกับความคิดที่แตกต่างกันไปจำนวนหนึ่งพร้อมๆกัน ความคิดที่เป็นอารมณ์ ข้อมูลเป็นตรรกะ ความคิดสร้างสรรค์ และความคิดที่มุ่งเน้นอนาคต การพยายามที่จะประมวลผลทั้งหมดพร้อมกัน ก็เหมือนกับการที่คุณพยายามเล่นโยน แล้วก็รับลูกบอลหลายลูกมากเกินไปในเวลาเดียวกันด้วยสองมือของคุณนะครับ การแก้ปัญหาควรจะทำอย่างไร ก็ด้วยวิธีการที่เรียกว่า Six Hats หรือว่าหมวกหกใบครับ ในวิธีนี้หมวกแต่ละใบจะมีสีของตัวเอง และก็จำได้ง่าย มีสีขาว สีแดง สีดำ สีเหลือง สีเขียว และสีน้ำเงิน ซึ่งบ่งบอกถึงความคิดบางประเภทแยกออกจากกัน นี่คือวิธีที่มีประโยชน์นะครับ สมมุติว่าคุณเป็นผู้จัดการ และต้องการรู้ปฏิกิริยาทางอารมณ์ของทีมต่อบางสิ่งบางอย่าง แต่คุณรู้ว่าพวกเขาจะไม่แสดงอารมณ์ที่แท้จริงออกมาโดยตรง ผู้คนกลัวที่จะถูกตัดสินเพราะว่าอารมณ์ของพวกเขา แล้วก็อยากจะหลีกเลี่ยงเรื่องนั้นมากกว่า อย่างไรก็ตามเนื่องจากทุกคนในทีมรู้ว่าหมวกสีแดงแสดงถึงความคิดทางอารมณ์ คุณสามารถที่จะพูดว่ามาลองสวมหมวกสีแดงกันเถอะ และความเป็นกลางของสีก็จะช่วยให้ทีมคิดตามอารมณ์ได้โดยที่ไม่รู้สึกเขินอายนะครับ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมในทางปฏิบัติ หมวกจึงถูกเรียกตามสีเท่านั้น ไม่ใช่ตามการใช้งาน นอกจากนี้วิธี Six Hats หมวกหกใบ ยังช่วยให้แน่ใจว่าคนทั้งกลุ่มคิดแบบเดียวกัน ลองนึกภาพคุณกำลังรวมตัวกันที่บ้านหลังใหญ่ คนหนึ่งยืนอยู่ที่สนามหน้าบ้าน อีกคนหนึ่งยืนอยู่ที่สนามหลังบ้าน อีกคนอยู่บนหลังคา อีกคนอยู่ในห้องอาหาร และอีกสองคนอยู่สองข้างบ้าน แต่ละคนก็จะมีมุมมองที่เห็นบ้านหลังนั้นในมุมมองที่แตกต่างกัน เมื่อมองจากด้านข้าง บ้านจะดูยาวมาก ในขณะที่เมื่อมองจากด้านหน้า บ้านก็จะดูค่อนข้างสั้นเป็นต้น ตอนนี้ให้คิดว่าแต่ละมุมมองเป็นหมวกที่แตกต่างกัน หากคุณต้องการจะดูอะไรจากมุมมองเดียวกัน คุณก็จะต้องสวมหมวกใบเดียวกัน หมวกทั้งหกใบช่วยให้ทีมของคุณมีส่วนร่วมในการคิดแบบคู่ขนาน โดยทุกคนจะมองปัญหาจากมุมเดียวกัน แนวคิดหลักที่สอง เมื่อใช้หมวกทั้งหกใบ ให้คำนึงถึงกฎเกณฑ์บางอย่าง การสวมหมวกเหล่านี้ทำได้สองวิธีก็คือการใส่หมวกเพียงใบเดียว แล้วก็เปลี่ยนไปใส่หลายใบนะครับ เมื่อใช้หมวกเพียงใบเดียว หมวกพวกนี้จะทำหน้าที่เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าคุณต้องการมุ่งความสนใจไปที่การคิดแบบใดแบบหนึ่งโดยเฉพาะ ในระหว่างการพูดคุยหรือว่าอภิปรายเรื่องอะไรก็ตาม คุณอาจจะมาถึงจุดที่คุณต้องการสร้างความคิดเห็นใหม่ๆ การพูดประมาณว่า ฉันคิดว่าเราต้องการความคิดแบบหมวกเขียวที่นี่ จะช่วยให้คุณถ่ายทอดความคิดนี้ออกไปได้อย่างง่ายดาย เมื่อผู้คนได้รับการฝึกอบรมเกี่ยวกับคำศัพท์และก็วิธีการใช้หมวกแล้ว พวกเขาก็จะรู้ว่าจะตอบสนองต่อคำขอของคุณอย่างไร อย่างเช่น เมื่อคุณขอให้คิดแบบหมวกสีเขียว พวกเขาก็จะรู้ว่า พวกเขาต้องคิดถึงทางเลือกที่ถูกต้องที่ถูกกำหนดไว้ว่าเป็นการคิดแบบหมวกสีเขียว ส่วนวิธีการใช้งานหมวกหลายใบ ในกรณีนี้ให้ใช้หมวกที่คุณชอบได้บ่อยเท่าที่คุณต้องการ และจะเรียงลำดับอย่างไรก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่ากลุ่มของคุณต้องการที่จะทำอะไรให้สำเร็จ ตัวอย่างเช่น ผู้นำอาจจะขอให้กลุ่มเปลี่ยนจากหมวกสีขาวเป็นหมวกสีเหลือง และไม่ต้องสวมหมวกสีแดงเลย ไม่ว่าคุณจะใช้หมวกแบบไหน คุณจะต้องพิจารณาทั้งวินัยและก็จังหวะเวลา สมาชิกในกลุ่มจะต้องมีวินัยในการใช้หมวก และดูแลรักษาเฉพาะหมวกที่จำเป็นในขณะนั้นเท่านั้น เฉพาะผู้นำกลุ่ม ประธานหรือว่าวิทยากรเท่านั้นที่จะมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงหมวกนะครับ โชคดีที่การพัฒนาระเบียบวินัยนั้น จะง่ายขึ้นด้วยการฝึกฝนเท่านั้น ดังนั้นจงมุ่งมั่นทำไปอย่างต่อเนื่องนะครับ เมื่อใดก็ตามที่กลุ่มของคุณสวมหมวกใบใดใบหนึ่งอยู่ สิ่งสำคัญก็คือต้องให้ความสำคัญกับเวลา เพื่อที่จะสร้างสมาธิและลดการพูดคุยไร้สาระ ด้วยเหตุนี้จึงขอแนะนำให้กลุ่มของคุณ ใช้เวลา หนึ่ง นาทีต่อคนภายใต้หมวกใบใดใบหนึ่ง ตัวอย่างเช่น หากมีคนอยู่ในการประชุม สี่ คน คุณจะใช้เวลา สี่ นาทีในการสวมหมวกแต่ละใบ ตอนนี้คุณเข้าใจวัตถุประสงค์และความสำคัญของหมวกแล้ว ต่อไปนี้คือความหมายของหมวกแต่ละใบ แต่ละสี แนวคิดหลักที่สาม หมวกสีขาว คือการคิดเหมือนคอมพิวเตอร์ มองหาข้อมูลและข่าวสารที่เกิดขึ้นจริงเท่านั้น ลองนึกภาพการเล่นตามบทบาทในฐานะที่คุณเป็นคอมพิวเตอร์ คุณจะคิดในการคำนวณและรวบรวมข้อเท็จจริงในลักษณะที่เที่ยงตรงและก็เป็นกลาง ซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดนี้ใช้วิธีคิดแบบหุ่นยนต์ที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะคิดได้ และแน่นอนว่าคุณจะลืมเรื่องการตีความตามความรู้สึก ความชอบส่วนตัวและก็อารมณ์ของคุณไปได้เลย เพราะนั่นไม่ได้ถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้ในซอฟต์แวร์ของคุณ คุณสนใจแต่ข้อเท็จจริงล้วนๆเท่านั้น การคิดแบบหมวกสีขาวก็เป็นเช่นนั้น หมวกสีขาวถูกใช้เพื่อหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับข้อมูลที่มีอยู่ในปัจจุบัน และเพื่อบอกข้อมูลใดๆที่จำเป็นต้องใช้ด้วย เมื่อสวมหมวกสีขาว คุณจะไม่กังวล ไม่สนใจ และไม่ให้ความสำคัญกับความคิดเห็น แต่คุณจะโฟกัสในสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงและตัวเลขเท่านั้น นี่คือกฎ ซึ่งหมายความว่าคุณไม่มีข้อโต้แย้ง หากข้อเท็จจริงอะไรที่ขัดแย้งกัน คุณก็จะปฏิเสธต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างเท่าเทียมกัน แล้วเวลาที่เหมาะสมในการสวมหมวกสีขาวคือเมื่อไหร่ โดยปกติแล้วใช้หมวกใบนี้เพื่อเป็นการวางรากฐานของการสนทนาพูดคุยหรือว่าอภิปรายของคุณ โดยการให้ข้อมูลพื้นฐานในช่วงเริ่มต้นของการคิด คุณยังสามารถใช้หมวกใบนี้เมื่อสิ้นสุดช่วงของการคิด เพื่อซักถามหรือว่าเพื่อยืนยันอีกครั้งว่าสิ่งที่เสนอหรือออกความเห็นกันมานั้น สอดคล้องและก็ไม่ผิดจากประเด็นที่ข้อมูลที่มีอยู่นะครับ ตัวอย่างเช่น ลองจินตนาการว่า หัวหน้าฝ่ายการตลาดของบริษัทของคุณ ต้องการที่จะยกเครื่องกลยุทธ์ปัจจุบันของเธอเสียใหม่ เธอสามารถเริ่มต้นการประชุมทีม โดยขอให้คนในทีมนั้นสวมหมวกขาว คิดโครงร่างตัวเลขที่ชัดเจนของกลยุทธ์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน เช่น ขอบเขตการทำงานและงบประมาณที่ใช้ไป คุณยังสามารถใช้หมวกขาวเพื่อที่จะทบทวนข้อมูล แล้วก็ค้นหาทางเลือกอื่น เมื่อมีใครเสนอทางเลือกอื่นที่ขัดแย้งกับข้อมูลที่มีอยู่ ตัวอย่างเช่น หลังจากพิจารณากลยุทธ์ใหม่ที่ดูเหมือนจะเกินงบประมาณแล้ว หัวหน้าฝ่ายการตลาดคนเดียวกันก็สามารถที่จะขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ อย่างเช่น ชั่วโมงทำงานของพนักงานที่มีอยู่ ด้วยการคิดแบบหมวกขาว คุณจะพิจารณาได้ว่า คุณมีข้อมูลอะไรอยู่บ้าง และข้อมูลอะไรที่ขาดหายไป จากนั้นถามตัวเองว่าจะได้รับข้อมูลนั้นอย่างไรให้ดีที่สุด เหนือสิ่งอื่นใดขอให้จำไว้ว่าเมื่อเราใช้หมวกสีขาว การรักษาความเป็นกลางและอยู่ในประเด็นเป็นสิ่งที่สำคัญ สีขาวไม่มีสีอื่นเจือปน มันบอกถึงความเป็นกลาง ดังนั้นจึงไม่มีที่ว่างสำหรับคำว่าบางที มันมีแต่ข้อเท็จจริงเท่านั้น อย่าเริ่มคิดแบบหมวกขาวโดยการบอกหรือแสดงความเห็นในสิ่งที่คุณเชื่อว่าเป็นความจริง จงยึดติดกับข้อเท็จจริงที่ชัดเจนและตายตัวเท่านั้น อย่างเช่นข้อมูลทางสถิติเป็นต้นนะครับ แนวคิดหลักที่สี่ ซื่อสัตย์กับอารมณ์ของคุณเมื่อคุณสวมหมวกสีแดง แล้วอะไรคือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความเป็นกลาง ตรงข้ามกับความเที่ยงตรง และตรงข้ามกับข้อมูลดิบ นั่นก็คือหมวกสีแดง มันเป็นตัวแทนของไฟและอารมณ์ร้อนแรง เตรียมพร้อมใช้อารมณ์อย่างเต็มที่ การสวมหมวกสีแดงเปิดโอกาสให้สมาชิกในทีมได้แสดงความรู้สึก อารมณ์ และสัญชาตญาณได้อย่างเต็มที่ โดยไม่จำเป็นต้องอธิบายหรือว่าให้เหตุผลใดๆ สัญชาตญาณของคนเรามักจะขึ้นอยู่กับความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสมมา ดังนั้นแม้แต่การที่ใครสักคนพูดว่า ฉันรู้สึกว่านี่เป็นวิธีที่เสี่ยง ก็กลายเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญก็คือต้องรู้และเข้าใจว่าสัญชาตญาณนั้นไม่ถูกต้องเสมอไป ดังนั้นจึงควรไตร่ตรองและออกความเห็นจากสัญชาตญาณด้วยความระมัดระวัง หมวกสีแดงสามารถที่จะแสดงความรู้สึกได้หลากหลาย คุณสามารถที่จะแสดงความกระตือรือร้นออกมาอย่างเช่น ฉันชอบมัน แสดงความลังเลสับสนอย่างเช่น ฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ หรือแม้แต่แสดงความไม่พอใจอย่างเช่น ฉันเกลียดมัน แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกอารมณ์จะถูกจัดหมวดหมู่แยกประเภทได้ชัดเจน ถ้ามีคนพูดว่าพวกเขามีความรู้สึกผสมผสานปนเปเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง ให้ถามพวกเขากลับไปว่า มีความรู้สึกอะไรบ้างที่ว่าผสมปนเปกันนั้น นี่อาจจะฟังเป็นเรื่องยุ่งยากในการหาข้อสรุป เพราะสิ่งที่ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกที่เหมาะสมนั้น จะแตกต่างกันไปตามวัฒนธรรม ในสหรัฐอเมริกาเมื่อมีใครสักคนรู้สึกว่าอะไรไม่เข้าท่า การไม่แสดงความพอใจออกไปตรงๆอย่างเช่น ช่างเป็นความคิดที่แย่มาก เป็นเรื่องที่ไม่แปลกอะไรมากนัก แต่ว่าในญี่ปุ่นความรู้สึกแบบเดียวกันนั้น พวกเขาก็มักจะพูดกันว่า ฉันจะพิจารณาเรื่องนี้อีกครั้งนะ เป็นต้น สิ่งสำคัญก็คือคนที่เป็นผู้นำต้องไม่ขอให้ใครอธิบายหรือว่าชี้แจงความรู้สึกของพวกเขาเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้คนรู้สึกว่าจะต้องตรวจสอบความรู้สึกของตัวเองอีกครั้ง พวกเขาก็จะบอกออกมาเฉพาะความรู้สึกที่สามารถตรวจสอบได้เท่านั้น หรือบอกแค่เพียงแสดงความรู้สึกที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ไม่ได้บอกความรู้สึกเชิงลึกที่แท้จริง เวลาให้สมาชิกในทีมสวมหมวกแดง ควรต้องให้ทุกคนมีส่วนร่วมกันครบทุกคนเสมอ ทุกคนในกลุ่มควรแสดงความรู้สึกของตัวเองในหัวข้อนี้ ไม่ควรให้ใครผ่านไปไม่ว่าด้วยเหตุผลใด นอกจากนี้สมาชิกทุกคนในกลุ่มยังต้องทำให้ทุกคนรู้สึกว่า ความรู้สึกของทุกคนมีความสำคัญด้วยการรับฟังอย่างตั้งใจ เพื่อให้แน่ใจว่าการแสดงอารมณ์ที่ไม่เหมือนใคร หรือว่าแตกต่างจากคนอื่นอยู่คนเดียวในการแสดงอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง จะไม่พบกับการไม่ได้รับการสนใจฟัง หรือว่าได้รับการลงโทษนะครับ เมื่อใดก็ตามที่คุณสวมหมวกสีแดง คุณสามารถที่จะแสดงความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องนั้นได้อย่างชัดเจน แนวคิดหลักที่ห้า หมวกสีดำจะเตือนคุณให้พ้นจากอันตรายและผลลัพธ์ด้านลบที่กำลังจะเกิดขึ้น หมวกดำเป็นหมวกที่ผู้คนนิยมใช้งานกันมากที่สุด และอาจจะเป็นหมวกที่สำคัญที่สุดด้วย หมวกดำเป็นหมวกแห่งความรอบคอบ ซึ่งคอยเตือนเราให้ทำอะไรด้วยความระมัดระวัง หมวกใบนี้จะห้ามไม่ให้เราทำเรื่องผิดกฎหมาย เรื่องอันตราย เรื่องที่ไม่ได้กำไร เรื่องที่เป็นปัญหาต่อส่วนรวม และอื่นๆ ลองนึกภาพคุณกำลังสวมชุดผู้พิพากษาสีดำ ในขณะที่คุณเป็นประธานในการพิจารณาคดีฆาตกรรม คุณเป็นผู้รับผิดชอบในการชั่งน้ำหนักหลักฐานทั้งหมดด้วยความรอบคอบและก็ระมัดระวังอย่างสูงสุด เพราะว่าท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตของใครบางคนก็แขวนอยู่บนเส้นด้าย จะตายหรือจะรอดขึ้นอยู่กับการตัดสินของคุณ สถานการณ์แบบนี้ก็เหมือนกับการสวมหมวกสีดำ คุณอยู่ภายใต้กฎหมาย ชี้ไปถึงความยากลำบากและปัญหา และยึดมั่นในค่านิยมและก็จริยธรรม หมวกสีดำเป็นเรื่องเกี่ยวกับการระมัดระวัง มันหยุดเราไม่ให้ทำสิ่งต่างๆ ที่จะขัดผลประโยชน์ของเราในท้ายที่สุด อย่างเช่นการทำผิดกฎหมาย อันตราย หรือว่าทำสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ หมวกสีดำเป็นหมวกแห่งความอยู่รอด เช่นเดียวกับสัตว์ป่าที่ต้องเรียนรู้ว่า ผลเบอร์รี่แบบไหนมีพิษ และรู้จักอ่านสัญญาณอันตรายจากผู้ล่า มนุษย์เองก็ต้องรู้จักระวังตัว รู้ว่าอะไรควรหลีกเลี่ยง และรู้ว่าสิ่งใดทำไปก็เปล่าประโยชน์ นี่คือวิธีที่เราเอาชีวิตรอด ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเพียงครั้งเดียว อาจจะส่งผลให้เผ่าพันธุ์ของเราถูกลบออกจากหน้าประวัติศาสตร์ได้เลยทีเดียว ไม่ว่าเราจะมีความคิดสร้างสรรค์แค่ไหนก็ตาม คุณสามารถที่จะหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดบางประเภทได้เมื่อคุณสวมหมวกสีดำ ซึ่งจะช่วยให้คุณค้นพบองค์ประกอบของนโยบาย กลยุทธ์ จริยธรรม หรืออย่างอื่นที่ขัดแย้งกันนะครับ เพียงให้แน่ใจว่าคุณอย่าปล่อยให้หมวกสีดำทำให้คุณระมัดระวังมากเกินไป บางคนใช้เวลามากมายไปกับมัน หมกมุ่นอยู่กับการค้นหาข้อบกพร่องอย่างละเอียดมากเกินไป เปรียบเทียบได้ประมาณว่า เรารู้ว่าอาหารนั้นเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิต และเรายังรู้ด้วยว่าการรับประทานอาหารมากเกินไป อาจจะทำให้เรามีน้ำหนักเกิน ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพ และอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ ความหลงไหลในการรอบคอบของหมวกดำก็คล้ายกัน แม้ว่าหมวกดำจะจำเป็นต่อการตัดสินใจ แต่คุณก็คงไม่อยากจะระแวดระวังเกินไปจนไม่กล้าตัดสินใจเลือก แม้ว่าเวลาจะหมดแล้ว หรือว่าผ่านไปนานจนเกินความจำเป็น คุณค่าอันยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งของวิธีการคิดแบบ Six Hats หรือว่าหมวกหกใบ ก็คือเราต้องสร้างความสมดุลให้กับสิ่งต่างๆ โดยจัดสรรเวลาที่พอดีพอดีให้กับหมวกแต่ละใบ ดังนั้นอย่าใช้เวลาทั้งหมดของคุณอยู่ใต้หมวกสีดำเพียงใบเดียว แนวคิดหลักที่หก หมวกสีเหลือง ให้คุณสวมบทบาทเป็นผู้มองโลกในแง่ดีชั่วนิรันดร์ คุณเคยมีช่วงเวลาที่ทุกอย่างในโลกดูถูกต้องเหมาะสมไปหมดบ้างไหม คุณเคยมีเวลาที่ทุกอย่างมีความหวังเรืองรอง เหมือนเส้นสีเงินที่อยู่บนขอบของเมฆสีดำที่บ่งบอกว่าแสงสว่างกำลังจะมาถึงใช่ไหม ช่วงเวลาเหล่านั้นเกิดขึ้นเมื่อคุณคิดด้วยหมวกสีเหลือง ซึ่งมีจุดเด่นคือการมองโลกในแง่ดี การมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ดี สวยงาม และเต็มไปด้วยประโยชน์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ หมวกสีเหลืองนั้นควบคุมได้ยากกว่าหมวกสีดำ จิตใจของเรามักจะคอยเตือนเราให้พ้นอันตราย ไม่ใช่คอยแสวงหาแสงแดดและสายรุ้ง เพื่อให้สามารถค้นหาสิ่งที่เป็นบวกได้ เราจำเป็นต้องสร้างและฝึกฝนความอ่อนไหวต่อคุณค่าของทุกสิ่งที่เรามีอยู่ ถ้าเป็นในเรื่องความคิดก็คือการรู้และเข้าใจว่ามีคุณค่าในความคิดที่ไม่น่าดึงดูดใจที่สุด หมวกสีเหลืองมีความสำคัญเพราะว่าผลกระทบเชิงบวกของไอเดียใดๆก็ตามนั้น ไม่ได้ปรากฏให้เห็นในทันทีเสมอไป และการพยายามทำอะไรให้สำเร็จโดยที่ผลประโยชน์ยังไม่ชัดเจนนั้น สำหรับคนทั่วไปแล้วถือว่าเป็นการเสียเวลา เมื่อสวมหมวกสีเหลือง คุณจะคำนึงถึงสิ่งต่างๆในด้านบวกและมีความหวัง อย่างเช่น แผนการตลาดใหม่ของคุณ อาจจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของแบรนด์และเข้าถึงลูกค้าใหม่ๆได้อย่างไร หรือไม่ก็จะต้องวางแผนใหม่เพื่ออะไร สิ่งสำคัญอย่างยิ่งคือ มุมมองเชิงบวกของหมวกสีเหลือง ควรเป็นไปตามหลักเหตุผล แม้ว่าหมวกสีเหลืองจะพยายามค้นหาคุณค่าในทุกความคิด แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราควรหลอกตัวเอง เพราะถึงแม้หมวกเหลืองจะทำให้เราเชื่อในวิสัยทัศน์และความคิดฝันได้ก็จริง แต่มันก็ให้ความสำคัญกับความสมจริงมากกว่าจินตนาการ ดังนั้นความคาดหวังอะไรก็ตาม จึงควรถูกล้อมรอบด้วยความคาดหวังที่อยู่บนพื้นฐานของความจริงด้วย กล่าวอีกนัยหนึ่ง เมื่อคุณสวมหมวกสีเหลือง คุณไม่ได้แค่นั่งเพ้อฝัน หรือแค่จินตนาการว่าแผนการตลาดใหม่ของคุณจะช่วยบริษัทของคุณให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไร ทำให้คุณกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน และนำใบหน้าของคุณไปปรากฏบนปกนิตยสารชื่อดังได้อย่างไร แต่คุณคิดถึงและมองหาสิ่งดีๆที่แผนการตลาดใหม่ของคุณ อาจทำให้บริษัทของคุณประสบผลสำเร็จแทน นั่นคือการคาดหวังที่ดีแบบอยู่บนพื้นฐานของความจริง ไม่ใช่การคิดฝันแบบเพ้อหรือว่าจินตนาการแบบเทพนิยาย การคิดแบบหมวกเหลืองทำให้เกิดคำถามที่ดีและก็อิงอยู่กับความจริง อย่างเช่น อะไรคือคุณค่าที่เป็นไปได้ของแนวคิดนี้ บริษัทเราจะได้รับประโยชน์อะไรจากใคร ได้รับภายใต้สถานการณ์ใดบ้าง มีการส่งมอบคุณค่าอย่างไร มีคุณค่าอื่นใดอีกบ้าง เป็นต้น ซึ่งแน่นอนว่าคุณจะเห็นว่านี่คือการมองโลกในแง่ดีผ่านหลักเหตุผล ไม่ใช่มองผ่านความเพ้อฝันหรือว่าโลกสวยจากจินตนาการเพียงอย่างเดียวนะครับ หากแนวคิดนั้นมีแนวโน้มที่ดีและสมเหตุสมผล หมวกเหลืองสามารถที่จะช่วยกระตุ้นและสนับสนุนให้ทีมของคุณลงมือทำเพื่อให้มันเกิดขึ้นจริงได้นะครับ แนวคิดหลักที่เจ็ด หมวกสีเขียวเป็นพื้นที่สำหรับไอเดียสุดเก๋ ตอนนี้ถึงเวลาสร้างสรรค์แล้ว หมวกสีเขียวเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวคิดและทางเลือกใหม่ๆ เป็นหมวกแห่งความมีชีวิตชีวา มันชวนให้คิดถึงพืชพันธุ์ การเจริญเติบโต ใบอ่อนที่เพิ่งแตกยอดและกิ่งก้านที่เพิ่งงอกใหม่ หมวกสีเขียวเป็นหมวกแห่งความคิดสร้างสรรค์ และรวมถึงทางเลือกที่ชัดเจนใหม่ๆ นอกเหนือจากสภาพที่เป็นอยู่ ตลอดจนแนวคิดใหม่ๆ ที่มีทั้งสาระและก็ไร้สาระ คุณฟังไม่ผิดนะครับ ความคิดที่มาจากหมวกเขียว ก็ไม่ได้เป็นสาระเสมอไปในตอนแรก การสวมหมวกสีเขียวหมายถึงการเปิดใจรับว่าสถานการณ์ของคุณอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยน หาวิธีใหม่ ใช้หลายวิธีรวมกัน หรือว่าพิจารณาทางเลือกแปลกๆ ที่อาจจะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ แบบที่บางคนหัวเราะออกมาเมื่อได้ฟังมันในตอนแรกนะครับ นอกจากนี้หมวกสีเขียวยังช่วยให้เราใส่ใจคิดถึงผลลัพธ์หลายๆแบบที่จะเป็นไปได้อีกด้วย เพราะว่าหากไม่มีวิสัยทัศน์ที่สร้างสรรค์สำหรับอนาคต ความก้าวหน้าก็สามารถที่จะหยุดนิ่งได้ หมวกสีเขียวยังสามารถใช้เพื่อเอาชนะความยากลำบากที่ต้องเจอในระหว่างการคิดแบบหมวกดำอีกด้วย ในขณะที่หมวกสีดำอาจจะช่วยให้คุณบอกถึงอันตรายที่สำคัญในกลยุทธ์การตลาดใหม่ของคุณ หมวกสีเขียวอาจช่วยให้คุณหาวิธีที่สร้างสรรค์ในการหลีกเลี่ยงอันตรายพวกนั้น หรือไม่ก็ชวนกันระดมความคิดเพื่อสร้างวิธีใหม่ทั้งหมด อย่างไรก็ตามในการสวมหมวกสีเขียว สิ่งสำคัญก็คือต้องจำไว้ว่าความคิดสร้างสรรค์ไม่ได้เป็นเพียงภาระหน้าที่ของคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เพียงคนเดียวในกลุ่มของคุณอีกต่อไป เราต้องไม่ตั้งหน้าตั้งตารอให้คนที่ได้ชื่อว่ามีความคิดสร้างสรรค์มากที่สุด เสนอความคิดเห็นเพียงคนเดียวในขณะที่คนอื่นๆ ต่างตั้งตารอคอยสติปัญญาอันชาญฉลาดของพวกเขา ในทีมต้องสนับสนุนให้ทุกคนลองสวมหมวกสีเขียว และสร้างสรรค์ผลงานที่มาจากความคิดแบบหมวกสีเขียวของตัวเองนะครับ ในการทำแบบนี้คุณจะต้องรู้จักจัดการกับความคาดหวังของกลุ่มอย่างเหมาะสม ผู้คนทำได้ดีมากในการทำสิ่งที่คาดหวังจากพวกเขาไม่มากก็น้อย ดังนั้นเมื่อคุณคาดหวังให้กลุ่มของคุณมีความคิดสร้างสรรค์ภายใต้หมวกสีเขียว แม้แต่กับคนที่ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนประเภทมีความคิดสร้างสรรค์มาก่อน ก็จะเริ่มพยายามสร้างสรรค์อะไรบางอย่างจากความคิด และนำไปสู่การกล้าลงมือทำในสิ่งที่แตกต่างออกไป เมื่อความมั่นใจเพิ่มขึ้น ความคิดสร้างสรรค์ก็เพิ่มมากขึ้นด้วย แนวคิดหลักที่แปด หมวกสีน้ำเงิน เป็นเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมกระบวนการตลอดเวลา หมวกสีน้ำเงินคือหมวกสำหรับการคิด เช่นเดียวกับเหยี่ยวที่บินสูงขึ้นไปในท้องฟ้าสีคราม เพื่อให้ได้มุมมองที่กว้างขึ้นและดีขึ้นของทุ่งนาเบื้องล่าง คนที่สวมหมวกน้ำเงิน มุ่งหวังที่จะเห็นภาพรวมของหมวกใบอื่นๆ หมวกสีน้ำเงินจะใช้ในช่วงเริ่มต้นของช่วงเวลาการคิด เพื่อที่จะกำหนดวัตถุประสงค์และก็จุดมุ่งหมายของงานหรือว่าโครงการที่ทำ มันอาจจะกำหนดปัญหาเฉพาะอย่างที่ต้องแก้ไข หรือว่ารวบรวมความเหมือน ความแตกต่าง ความสอดคล้อง ความแปลกแยกของทุกๆความคิดจากหมวกสีอื่นๆทุกใบ ภายใต้หมวกสีน้ำเงิน คุณจะพิจารณาว่าหมวกใบไหนที่จำเป็นต้องใช้ ในระหว่างการคิดเพื่อจัดการกับปัญหาที่กำหนดขึ้น บางทีเรื่องนี้อาจจะต้องใช้การคิดแบบสีแดงและสีเขียว หรือบางทีเรื่องนี้ต้องใช้การคิดแบบหมวกขาวและหมวกดำมากกว่า ไม่ว่ากรณีใดก็ตาม ทั้งหมดนั้นมักจะถูกกำหนดจากหมวกสีน้ำเงิน โดยปกติแล้ววิทยากร ประธาน หรือว่าผู้นำในกลุ่มหรือทีม จะสวมหมวกสีน้ำเงิน นี่เป็นบทบาทถาวร และด้วยเหตุนี้หัวหน้ากลุ่มจะไม่ถอดหมวกสีน้ำเงิน ระหว่างการระดมความคิดหรือว่าทำงานเป็นทีม อย่างไรก็ตามในระยะเวลาที่ช่วยกันคิด ก็จะมีช่วงเวลาที่ทุกคนต้องสวมหมวกสีน้ำเงินโดยเฉพาะ นั่นทำให้ใครๆในทีมก็สามารถที่จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับขั้นตอนทุกอย่างในงานที่กำลังทำอยู่ได้ ในระหว่างการระดมความคิด หมวกสีน้ำเงินจะช่วยรักษาระเบียบวินัยของกลุ่ม ทำหน้าที่ประกาศให้คนอื่นรู้เมื่อถึงเวลาเปลี่ยนหมวก และดูแลให้ทุกคนสวมหมวกที่ถูกต้อง เมื่อสิ้นสุดการระดมความคิด หมวกสีน้ำเงินจะเป็นคนถามถึงผลลัพธ์ ซึ่งอาจจะมาในรูปแบบของการสรุป ข้อสรุป การตัดสินใจ หรือว่าแนวทางแก้ไขเป็นต้น ซึ่งอาจจะมาในรูปแบบของข้อสรุป การตัดสินใจ หรือแนวทางแก้ไขเป็นต้นนะครับ หมวกสีน้ำเงินยังเป็นคนบอกหรือว่ากำหนดขั้นตอนถัดไปที่จะต้องทำหลังจากจบการระดมความคิดแล้ว อย่างเช่นขั้นตอนการดำเนินการถัดไปในโปรเจกต์ที่กำลังทำกันอยู่ หรือหัวข้อสำหรับการประชุมครั้งถัดไป ตอนนี้คุณรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับหมวกประเภทต่างๆ และการใช้งานแล้ว แต่เหตุใดคุณจึงควรใช้วิธี Six Hats หรือว่าหมวกหกใบในการคิดหกแบบ แนวคิดหลักที่เก้าที่จะพูดถึงต่อไปนี้จะเป็นตัวบอกเหตุผลในเรื่องนั้นนะครับ แนวคิดหลักที่เก้า วิธีคิดแบบ Six Hats หรือว่าหมวกหกใบ จะช่วยคุณประหยัดเวลา เงิน และความปวดหัว เมื่อคุณได้เรียนรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับวิธีคิดแบบหมวกหกใบแล้ว คุณอาจจะมีคำถามว่า เหตุใดคุณจึงควรใช้กลยุทธ์นี้มากกว่ากลยุทธ์การระดมความคิดอื่นๆ มีสาเหตุหลักสามอย่างว่าทำไมวิธี Six Hats หรือว่าวิธีหมวกหกใบจึงทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น อย่างแรกคือจะช่วยประหยัดเวลา ตัวอย่างในชีวิตจริงหนึ่งตัวอย่าง หนึ่งสัปดาห์หลังจากที่ Financial Times เผยแพร่บทความสั้นๆเกี่ยวกับวิธีคิดแบบ Six Hats ผู้เขียนได้รับจดหมายจากชายคนหนึ่งที่เล่าให้เขาฟังว่า เขาและภรรยาทะเลาะกันเป็นเวลานานเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าจะซื้อบ้านพักตากอากาศหลังใหญ่หรือไม่ แต่เมื่อพวกเขาอ่านบทความแล้ว พวกเขาตัดสินใจใช้วิธี Six Hats ด้วยการแบ่งองค์ประกอบต่างๆของการสนทนาอย่างเช่น ข้อเท็จจริง ความคิดสร้างสรรค์ อารมณ์ และอื่นๆ พวกเขาสามารถได้การตัดสินใจที่ทำให้ทั้งคู่พอใจในเวลาเพียง สิบ นาที อีกตัวอย่าง บริษัทยักษ์ใหญ่ เอ บี บี ซึ่งเคยใช้เวลาราว ยี่สิบ วัน ในการประชุมหารือกับทีมโครงสร้างข้ามชาติก่อนที่จะได้ข้อสรุป เมื่อใช้วิธีการ Six Hats พวกเขาใช้เวลาพูดคุยเพียง สอง วันเท่านั้น อย่างที่สอง จะช่วยประหยัดเงิน บริษัทน้ำมันและก๊าซข้ามชาติของนอร์เวย์ Statoil เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนในเรื่องนี้ บริษัทเคยประสบปัญหากับแท่นขุดเจาะน้ำมัน ซึ่งมีต้นทุนประมาณ หนึ่งแสน เหรียญต่อวัน ที่ปรึกษาที่ผ่านการรับรองเข้ามาและแนะนำให้พวกเขารู้จักกับวิธี Six Hats และแก้ไขปัญหาได้ในเวลาเพียง สิบสอง นาที ลองจินตนาการว่าพวกเขาจะประหยัดเงินได้เท่าไหร่ สุดท้ายวิธีการแบบหมวกหกใบช่วยลดการระคายเคืองใจและหมดปัญหา ลองนึกภาพคุณอยู่ในรถร่วมกับคนอีกสามคนที่คุณต้องขับไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แต่ทุกคนรู้เส้นทางอย่างคลุมเครือเท่านั้น จะต้องมีการถกเถียงกันอย่างดุเดือดมากมายว่าควรจะใช้ถนนสายใด ซึ่งจะยิ่งแย่ลงไปอีกเมื่อคุณอยู่บนถนนนานขึ้น อย่างไรก็ตามหากคุณมีแผนที่นำทาง การเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดจะง่ายกว่ามาก ซึ่งจะทำให้ได้ตัวเลือกที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ปรากฏชัดเจนสำหรับทุกคน วิธี Six Hats หรือว่าหมวกหกใบจะให้แผนที่แก่คุณ สรุปสุดท้าย ข้อความสำคัญในหนังสือเล่มนี้ การคิดเป็นทักษะเช่นเดียวกับทักษะอื่นๆ และข้อดีของคำว่าทักษะก็คือ มันสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นได้ เมื่อใช้วิธี Six Hats คุณสามารถที่จะคิดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แก้ปัญหา พัฒนาวิธีแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์ หยุดการสูญเสียพลังงานที่มีค่า และหยุดตกเป็นเหยื่อของการคิดที่ไม่เป็นระเบียบ และแสนจะสับสนวุ่นวาย คุณผู้ฟังท่านใดที่ฟังสรุปเนื้อหาของหนังสือ Six Hats หมวกหกใบคิดหกแบบแล้ว คิดว่าได้แนวทางที่เป็นประโยชน์ ก็สามารถไปซื้อหนังสือเล่มเต็มมาอ่านกันได้นะครับ ซึ่งจะได้รายละเอียดที่ครบถ้วน และขอขอบคุณสำนักพิมพ์วีเลิร์นอีกครั้งหนึ่งที่ได้กรุณาส่งหนังสือดีๆมาให้อ่าน เพื่อสรุปทำเป็นเนื้อหาใน อี พี นี้ให้ได้ฟังกันครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ และอย่าลืมให้กำลังใจช่องด้วยการกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ และคุณผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบเนื้อหาพอดแคสต์ของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัด แล้วก็อยากจะอ่านสคริปต์ที่ใช้ทำคลิปของช่องนี้นะครับ ในรูปแบบของไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่า Ebook นะครับ ก็สามารถที่จะขอไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่า Ebook ได้ฟรีนะครับ โดยแต่ละท่านสามารถขอสคริปต์ พี ดี เอฟ ได้สูงสุดถึง สาม อี พี นะครับ จากทั้งหมดซึ่งมีตอนนี้มากกว่า สามร้อยยี่สิบ อี พี แล้วนะครับ จะเป็น อี พี ไหนก็ได้ในช่องนี้ คลิปสั้นคลิปยาวก็สามารถเลือกได้ทุก อี พี นะครับ โดยการแอดไลน์ at unlimited mindset นะครับ มีแอดด้วยนะครับ แล้วก็แจ้งชื่อหรือหมายเลข อี พี ที่คุณต้องการขอสคริปต์ไปอ่านได้เลยนะครับ ผมจะส่งให้คุณแบบฟรีๆ โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ ผ่านทาง ไลน์ แอด แต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะให้กำลังใจและสนับสนุนช่องไปพร้อมๆกับการอ่านสคริปต์ พี ดี เอฟ Ebook ของทุก อี พี ในช่องนี้ให้ครบทุกคลิปนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรก สมัครเป็นสมาชิกของช่องนะครับ ค่าสมัครสมาชิกเดือนละ หนึ่งร้อย บาท จะลงไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เป็นสคริปต์ของทุกคลิปหลังจากที่ลงคลิปแล้ว การเป็นสมาชิกจะยกเลิกหรือไม่ต่ออายุเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็วิธีที่สอง ถ้าอยากให้กำลังใจช่องแบบเหมารายปี เพื่อที่จะอ่านสคริปต์ พี ดี เอฟ และ Ebook ของคลิปทุกคลิปนะครับ ก็จะมีเป็นแบบเหมาจ่าย ห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ อัปเดตไฟล์ พี ดี เอฟ และก็ Ebook ให้ทุกครั้งที่ลงคลิปใหม่เช่นกันนะครับ สมัครเป็นสมาชิกรายปีนะครับ สามารถสมัครได้ทาง ไลน์ at unlimited mindset นะครับ แจ้งความประสงค์มานะครับ แล้วก็ทีมงานจะบอกรายละเอียดให้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ